เพิ่งเป็น
เอาพี่น้องมาเบิงเห็ด เห็ดหยังนี่จ้าเห็ดหยังนี่
เอาเห็ดโคนหล่นเห็ดโคนคนไปจัง
เห็ดโคนพะนะอุ้ย
เกิด
กินได้บ่นี่กินได้บ่เพียเพียเพีย
ได้กินได้ซุปก็ได้แกง
เพีย อุ้ยเพียเพีย
เห็ดปวกตับไงเนี่ย
ปะนี่ บวกตาบใหญ่อุ้ย
เนี่ยอะไรนะนี่เพียงกำลังขึ้นอยู่
อันขาวๆไว้ยังอ่ะ
อันนี้อันเดียวกันเห็ดตีนแหด
นี่
นี่เห็ดปวก พวกคิกเก็บเอาไหม
แท้ปวกแท้
นี่แหละของแท้เลยนี่แหละของ
ดูค่ะ
ของแท้
อร่อยอันนี้
อู้เป็นตาแสบ
เห็ดตีนแหดดีคนว่า
เนื้อมันหลายเด้ล่ะตัว
ดิ
มันบ่เป็นหยังอันนี้มันเกิดไหม
ขา
ปีมันปีปานใช่ไหม
แล้วก็ดูนะคะ เห็ดเราก็จะเอามาล้างนะคะล้าง เนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำเกลือนะคะใส่เกลือ แล้วก็ ดูนะคะนี่ ล้างดินออกให้หมดนะคะ ล้างดินขูดตรงที่มันเป็นดินนะคะ ขูดออกเลย เดี๋ยวเราแช่น้ำเกลือไว้นะคะเอาน้ำส้มสายชูใส่หน่อยนึง ให้มันล้างดินออกได้ดีๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะล้างก็ต้มจน เห็ดนะคะสุกแล้วนะคะเราก็จะเอามา แช่น้ำเย็นไว้นะคะ เราก็จะนำไป ใส่ตู้เย็นไว้นะคะใส่ช่องฟรีซไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาแกงกันนะคะ เห็ดนะคะนี่เราก็ต้มเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วใส่ช่องฟรีซใส่ช่องแช่เย็นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแกงนะคะซึ่งเราก็ไปซื้อน้ำยะนางมานะคะถุงนี้10 บาทนะคะทุกคน แล้วก็ฟักทองค่ะฟักทองแก่ๆเลยนะคะแก่ๆจัดเลยแล้วก็ ใบแมงลัก แล้วก็ใส่ชะอมด้วยนะคะทุกคนหอมๆเลยนะจ๊ะชะอมก็เอาเท่าที่เราอยากจะกินแหละนะคะแล้วก็มีบวบอันนี้เราก็ได้มาจากวัดนะคะ <laughs> ของฝากนะคะของฝากบวบอ่อนๆนะคะ อ่อนมากเลยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมอ่อนมากเลย แล้วก็มีพริกกับหอมแดงเท่านั้นเองนะคะตามที่เราจะใช้เลยนะแล้วก็น้ำปลาร้าปรุงรสสำเร็จตราใช่เลยขวดเดียวเอาอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมผักแล้วก็เตรียมฟักทองกันนะคะนี่แล้วก็ ใส่น้ำยะนางลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำมันน้อยเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะก็เราก็จะหั่นไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เด็ดไว้นะคะ ผักชะอมเราก็เอาแบบก้านยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เดือดมากเลยเราก็จะใส่พริกนะคะ ใส่พริกลงไปเลยกับหอมแดงนะคะที่เราโขลกเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ผักที่มันแข็งๆลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่นฟักทองใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ บวบลงไปนะคะ บวบกับหน่อไม้ เดี๋ยวเห็ดเราเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมน้ำได้แต่ว่านี่เอาพอดีแล้วนะคะ พอดีแล้ว เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ โอ้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าเราลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จตาใช่เลย ชิมรสดูได้เลย น่าอร่อยจังเลย พอดีมากๆเลยค่ะ คราวนี้เราก็จะใส่ ผักชะอมลงไปเลยจ้า ก็แมงลักค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า แมงลัก เราก็เบามือนิดนึงนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ฟักทองเราก็เริ่ม จะสุกเละแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ให้ หอมมากเลยค่ะทุกคน ใส่ให้หมดเลย ซื้อมา5 บาท หอม หอมชะอมมากเลยค่ะ ว้าว หอมมากเลยค่ะทุกคน เราก็กินผักนะคะ <laughs> ผักชะอม หอม อร่อยนัวมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่เค็มนะทุกคน พระเอกของเรา อร่อยจริงๆ ร้อน <laughs> อันนี้นะคะก็คือ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จตาใช่เลยของเรา ขวดเดียวเอาอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเมนูนี้นะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ